อ่ะโลบโลบโลบขาใหญ่
เราได้มอไซค์แล้วนะคะทุกคน
หลบหน่อยค่ะหลบหน่อย
จะเดิน
คือหลบได้
อันนี้คือปั่นไปไหนอะไม่รู้จะ
รถรถพ่อปู่มาแล้วนะคะ
อ่ะไปเลิศ โต
เดี๋ยวรอต้อง
ไปเร็ว
ต้องรอปิงลี่ก่อน
ไอปิงไปด้วยไหม
ไอปิงมันจะไปด้วย
ปิง โตเดี๋ยวโตเบรกตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เออเบรกตรงไหน
ไหนลองเบรกดูซิอ่ะเดี๋ยวกูเข็นมึงเบรก อ่ะ
ใช่
อะไร
เลิศ
อุ๊ยเรียนรู้ไวม
อะไรอยู่
เลิศ
าก
บอกเลย
มา
โตเบรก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 
เลี้ยวสิเลี้ยวสิ
มึงครอบครัวเดียวกันของสามัคคีปะ
ไม่เอาขึ้นมาจอดไว้ที่เดิมเลยแกบอก
ไหนนะ
เดี๋ยวก่อนรอเพื่อนก่อน รอลูกอีก
เฮ้ยลุกไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยหนึ่งชั่วโมงเองนะต้องรีบ
ไม่เป็นไรนะครับก็ตกแล้วก็คนละห้า
กำลังรอเพื่อนอยู่นะคะทุกคน
ไอ้พวกกระเทยแล้วบอก
นี่นะคะทุกคน
ไหนวะ
นี่นะคะ
มันลื่นมั้ง
คนละเท่าไหร่คิดด้วย
ไปเลย
ไปเลยโต๊ะ ดูดิโคตรเอียงอ่ะ ไหนเขาขอลองผัด
หล่นเหรอ
เพลงปั่นยาก
เอ็งลองปั่นไปตรงนู้นเอ็งค่อยปั่นกลับมาก็ได้แล้วบอกว่ามันเอียง
อ่ะก่อน
แพ้แล้วมึงไม่หลงพี่เหรอ เพื่อนอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน <laughs> คือแบบเหมือนคนทุกคนนัดกันมาใช่ป่ะแล้วแบบรถมันหมดรถจักรยานมันหมดแล้วเราก็เลยต้องไปต่อคิว แบบแล้วคือ คนเยอะเกิน คือเดี๋ยวเราจะพักคลิปไปก่อนนะคะรอเพื่อนนะคะเพราะว่ามันนานมาก ไปค่ะเราทีมเรามีสามคนนะคะมีโมจิ
คนนี้
อีเอี้ยมแล้วก็มีเราที่เป็นตากล้องหลักนะคะ
ไม่บอกชื่อเลยอ่ะ
ชื่อเอมค่ะ
ไปไปกันเถอะ
จริงๆแล้วชื่อเชอเอมนะคะใครเรียกเอมจะโกรธ เราจะปั่นยังไงให้มันไม่อันตราย
โอ้โหยาสมันก่อนงั้นหรอ
ไป โอ้ มึงเขาปิดปรับปรุงเหรอ
ไม่รู้ เราก็เดินปั่นวนๆไป
เราเราไปไหนก่อนอะเราตามป้ายไหมเราวนจากฝั่ง
ไปทางไหนก็ได้นู่นนู่นนู่นไปทางที่เขาบอกก็ได้ เขาให้เดินรถทางเดียว
เส้นทางเที่ยวชม คือ <laughs> ไอเด็กหอย
ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะดับมันจะดับ
กดดิ คือเบรกก็ไม่ค่อยจะดี
เห็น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  คือรถแรงเกินนะคะตอนนี้
โปแค เอฟฮิปโปแคะ
ฮะ
เนี่ยฮิปโปแคะ
เอ้ยจอดจอด จีจอดข้างหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไหนเครื่องบินอะ เราจะไปดูที่แรกที่เราจะดูนะคะคือฮิปโปแคระ
ทางดีๆไม่ไปนะคะ ดูอะไรอ่ะ มาทำอะไรตรงเนี้ย ดูงูเหรอ
ใช่ดูสัตว์เลื้อยคลานก่อนไงดูฮิปโปแคระก่อน
เออปะ ถ้ามีใครเอา
มึง มึง เอี๊ย ฮะก็นึกว่ามอไซค์
เอาเอาจอดตรงนั้นไหมไม่มีคน
ทุกคนคะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
ถ้าจอดตรงนั้นไม่มีคนไหม อันนี้มันคนเยอะ น่าจะลง
เอาไป
จักรยาน
เราจะไปจอดที่อื่น
ไปจอดตรงไหน
ตรงนู้น หนหู
หดหู
เราเราไปดูไอ้นี่ก่อนไหม เราไปดูไอ้นี่ก่อน ไปดูฮิปโปก่อน
ฮิปโปแคระตรงนั้น เดินไป
เออเดินเดินย้อนกลับไป
เฮ้ย ใครอยากขโมยจักรยาน มึงถ้าทิ้งกระเป๋าไว้นี่มันจะหายปะวะ
ไม่หายหรอก ถ้ามันไม่มีของมีค่าน่ะ
คือมัน มันมีกระเป๋าเงินแต่มันก็
โอ้ กระเป๋าตังกู
ไม่เอาไปแค่โทรศัพท์
เหมือนกันเอาไปแค่เครื่องเดียวด้วยเครื่องที่ไม่มีเน็ตอ่ะ <laughs> เราจะ
ใช่ไหม
ทิ้งของไว้ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นอุ้ยน้องมันจะชนกล้องพี่ค่ะ
เออ น้อง
ไหนวะ
เราไปดู
มึง
ฮิปโปแคระอยู่ฝั่งนั้นนั่นฮิปโปแคระมันต้องเข้าทางนู้นปะ
ไม่ เราเดิน เราเดินเข้าตรงนี้ได้นี่
เข้าได้เข้าได้หมด เราจะไปดูฮิปโปแคระกันนะคะ
เราจะไปฝั่ง ใช่ค่ะ
ว้ายคนเยอะจัง ทางเข้าเข้าได้สองทาง
เรามากันหลายคนมากนะบนรถอะแล้วแบบสรุปคือเราเหลือกันสามคน
เหลือแค่นี้นะคะ
เพราะเราเป็นบุคคลเสียสละที่จะรอรับจักรยานจากคนอื่น
เพื่อนหาย ใช่
สิบห้านาทีนะ
จริง
แล้วไปดูฮิปโป
น้องหัวเราะดังมาก
ห้ามรถจักรยาน
ห้ามปั่นจักรยานเข้านะคะทุกคน
ใช่เดี๋ยวฮิปโปตกใจอุ๊ยมันคือมืดแทะ
ได้กลิ่นแล้ว
คือขี้ฮิปโปเหม็นนะคะ อ้าว โอ้ ไอ
มันจะไม่โขก
มันคือฮิปโปโปเตมัสแคระภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ
ไม่รู้
เจ้าค่ะนี่อ้าวกล้องดับ นี่นะคะ
ไอ หูกระจกลายมาก
คือขี้นะคะเนี่ย
โอ้
ว้าย
ย
คือน้องเห็นกล้อง
ต้องเห็นกล้องแล้วนะ
น้องเห็นกล้องว้าย
โอ้
คือ ไม่มึงเขาให้อาหารข้างบนปะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเซเลบมาก ไม่ดูหน้า
นี่ค่ะ ทุกคนหน้าดูหน้าน้องไปก่อน
มันขึ้นข้างบนได้นี่ใช่ไหมขึ้นไปดูข้างบนไหม อยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไรอ่ะ
ไปดู
ปะ
แล้วคือเราเดินสวนกันทุกคนนะคะ
อันนี้เป็นโรงเรียนใกล้เคียงค่ะเราไม่รู้จัก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ๊ะสวัสดีค่ะ ใครวะ
ทักทายเพื่อนชาวโลกนะคะ
เราจะเราเป็นคนไทยคนไทยแบบว่า <laughs> ขอโทษค่ะ แล้วคนที่ตามมาเราไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
ย้ำ อย่าตลก ใครที่หัวเราะผมนะครับระวังโดนแฮกนะครับ
มันคืออะไรวะ ไม่เห็นมีใครมาทางนี้เลย
แล้วกรีดทำไม
เอ้ย
ไอจิพามาทำไม
ไม่ เอาใครอยากมา
เพนกวินเพนกวิน
อย่าบอกอย่าอยากมาดูด้านบน
เมื่อมันคือแสดงแมวน้ำอยู่ในนู้นเนาะ
คนก็เดินได้ หรอ
และนี่คืออะไร
นั่นดิเดินดู ไม่มีบอกว่าห้ามเข้าซะหน่อย ได้อ๋อดูน้อง
มันคงจะเป็นที่แสดงเก่ามั้ง
โอ้โหสาวจริง
นู่นไง
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ปลาดุกอเมซอน
โห
โห เวรี่อ้วนน่ะ
น้องสวัสดี
เอ็งเดินหน่อย
อุ้ยมีปลาด้วย
อาหารไง
พี่ปอยอยู่กับปลา
ใช่เดี๋ยว อันนั้นคือปลาอะไรอ่ะปลาช่อนอเมซอน เชื่อกูไหม <laughs> กล้องมันดับเองอ่ะ ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปเราไปดูอย่างอื่นกัน
ไปดูงู
รู้แล้วว่าเสียงอะไร
เออ
ไปดูงู งูเกา <laughs> ไปทางนี้ไงจิ เราจะพาเพื่อนเดินเข้าหินนะคะเมื่อกี้ ใช่
เราถ่ายที่ละห้าวิพอ
ใช่
ไม่ก็ถ่ายยาวไปเลยครูอาทิตย์ชอบ
ถ่ายยาว
แบตมันไม่หมดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่น่าหมด
ถ่ายได้อีกสามชั่วโมงมันขึ้นเมื่อกี้
เหรอ
โอเคจัดไป
ใช่ เราดูงูเสร็จตอนปั่นจักรยานแล้วก็ถ่ายบ้านไม่ถ่ายบ้านไง
เนาะ
ใช่
ถ้าใครขโมยกระเป๋าเรานะครับ
ไม่มี
ใครขโมยกระเป๋าผมนะครับ
เจอครับ
ผมมีหลักฐาน
ผมมีลูกอมอยู่ในนั้นครับ
จริง มีรูปอยู่ในกล้องนะว่าเคยวาง
โอ้โห
หนึ่งนาที โอ้โห
คือ เลทเยอะมากอะแต่ก็คือเลทไง
เราจะ
อืม
หนึ่งนาทีก็คือเลทอะค่ะ
ใช่ ไม่ตรงเวลาเขานะคะ เราสิบเอ็ดโมงเด๊ะ
ใช่ เดเดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแมวน้ำเหนื่อย
ๆอ่ะแล้วโทรศัพท์ล็อกห้านาที
กินเกิน พ่อเราจอดจักรยานไว้ตรงไหนอ๋อตรงนู้น
เราเข้าตั้งแต่ตรงนี้เนาะ
ไปตรงนู้นกันดีกว่า
อันนี้อะไร เตาเตา อ่ะตรงนี้มันจะมี เต่าเหลือง
อุ้ยเต่า
เต่า
เรเดียตา
เรเดียต้าหรือเต่า
อุ้ยนี่ไงมันกำลังกิน
รัศมีดารา
ชื่อสวยมาก เอ๊ะมาดูมันกำลังกิน อีกเต่าหนึ่งมีเต่าดาวพม่าด้วย
น้อง <laughs> อันนี้คือเต่าเหลืองป้าพวกกระดองสีเหลือง
จริง
นี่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  เห็นไหม
แล้วเต่าดาวพม่าอยู่ไหน
น้องกำลังกินอยู่
ถูกแล้วเต่าดาวพม่าหายไปไหน
ตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอเต่าดาวพม่าน่ะ
ใช่ใช่แหละ
ตัวตัวใหญ่น่าจะเต่าดาวพม่านะคะ ส่วนตัวเล็กๆเหลืองๆน่าจะเป็นเต่า
เต่า
เหลืองๆอ่ะ <laughs> ใช่รัศมีดาราเออเออใช่
เรเดียตาปะ มันจะมีดาวพม่าอีก มันก็คล้ายๆกัน
นะฝั่งนี้ปะ
แต่ว่าตัวมันเหลืองกว่า
ไอ
อุ้ยนี่
ไหนวะ
นี่
อุ้ยไอจีนี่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 
ดูฝั่งนี้สวยมาก
อันนี้คือเต่าดาวพม่า
แต่ตอนนี้รู้สึกเปียกๆฮะ นี่นี่นี่
โอ้ my god ทำไมเราไม่เดินเข้าไปดูใกล้ๆคะ
ไปดูฝั่งนี้
ว้ายตัวใหญ่ <laughs> โอ้ my god
โอ้โหน่ารักเกิน
มันเป็นพักเที่ยงไง น้องก็เลยจะกินข้าวกันเป็นส่วนใหญ่
แล้วดูน้องอ้าปากดิ ในฟันไม่มีฟัน
น่ารักมาก
อุ้ยกินเห็ด
โอ้ my god
คือกินน่ารักเกิน
ใช่ มาหมีนะคะ
มันมีน้องเต่าค่ะ
<laughs> ปะ
กินน่ารัก เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ตะกองคืออะไรวะ
ตะกอง อ่านดิ ตะกอง
ตะกอง
ตะกอง ตะกอง แม่มึงมันไม่บอกเหรอว่ามันเป็นพวกเดียวกับอะไรอ่ะ อันนี้อาหารที่มันกินนะคะ
มีเต่าด้วย
มองไม่เห็น อุ้ย
โอ้ หน้าเลยมองไม่เห็น
นี่ไงมองไม่เห็นเลยอ่ะ น้องชื่อตะกอง
กูโฟกัสอันเนี้ยกูไม่โฟกัสอันนู้น
อุ้ยอุ้ยมึงมันต่อแถว โอ้ยน่ารักอ่ะคือให้ก็ไม่เห็น
โอ้ยอุ้ยถักมือด้วยถักมือข้างหนึ่ง
เนี่ยอุ้ยดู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  นักมวยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
จะต่อยกัน เอ้า
เอ้า
อ้าว
แล้วทำไมทำตัวอย่างนี้วะ
ร้อนไง อยากเล่นน้ำ ตะกวด ตะกวด
ซึ่งเราเจอบ่อยมากนะคะ
เราไปดูเพื่อนเรากัน ผู้เล่นค่ะทุกคน เพื่อนเราเป็นคนดี
ตุ๊ตู่นะคะน้องตุ๊ตู่
เราจะไปดู อยากดูเฮียดำ แล้ว
อันนี้เป็นชื่อนะคะไม่ใช่คำหยาบ
อุ้ย อุ้ยอยากดูเห่าช้าง
นี่ไงถ้าเวลามีคนถามว่ามึงเป็นที่อะไรก็เลือกเอาเลยว่าอยากเป็นสายพันธุ์ไหน
เออถูก อยากดูเห่าช้าง
อุ้ยมีตุ๊ตู่ด้วยน่ารัก
ผู้ล่าบน
คนพูดหน้าตาไม่จริงใจค่ะ
กี่โมง
เฮีย วี เอส ตะกรวดต่างกันอย่างไรนี่
นี่ เนี่ยสำคัญชะไหน
เข้าสู่สาระสำคัญค่ะ เฮียกับตะกรวดนะคะ
วิธีสังเกต
ต่างกันยังไง วิธีสังเกตเพื่อแยกระหว่างเฮียกับตะกรวดง่ายๆนะคะ คือเฮียนะคะจมูกจะอยู่ใกล้ปากนะคะ และมันจะชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
น้ำ
แต่ว่าตะกรวดเนี่ยจมูกจะอยู่ใกล้ตามักจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ค่ะ
อยู่ตามต้นไม้
ก็คือต่างกันที่รูจมูกแล้วก็พื้นที่อาศัยนะคะ ทุกคน เราจะ ปิดก่อน เพราะว่าแบตจะหมดนะคะทุกคน
เฮนะคะ ตอนนี้นะคะเราปั่น รถอันนี้นะคะ แก้มบอกความรู้สึกเร็ว
ก็สบายค่ะ เห็นเพื่อนบอกว่าเมื่อยขาไม่เมื่อยเลยนะคะ
นั่งไหมจอด
หนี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 
มึงกูอยู่ ไปอ่ะจอดก่อน
อ้าว
อ่ะปั่นหน้ามา ป๊อปปั่นมาเด้อปั่นตาม
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับไปหาเพื่อน
เออเดี๋ยวเพื่อนอ่ะ
ถอยถอยถอย
เราวนรถกลับไปหาเพื่อนนะคะ นี่
เดี๋ยวมีรถใหญ่มา
มีรถคันใหญ่มานะคะทุกคน เหนื่อยไหมคะคุณไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหม
แต่ไม่ได้ปั่นนะคะแต่เหนื่อยไป รถไปละ
ยังต้องวนกลับ เพื่อนรีบวิ่งมาแล้วเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
มาเดี๋ยวปั่นให้เร็ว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 
เดี๋ยวปั่นให้นะคะเดี๋ยวเราจะ ดีมากเออเนี่ยซ้อนซ้อนซ้อนป๊อปคนหนึ่งได้
อุ้ย มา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 นะคะขออีกคนนึง
อ่ะกูอยู่ไหน
แต่เราต้องไปด้วยกัน
มามามา
มานั่งข้างตรงกลางคนหนึ่งมา
มามา
ตรงกลางคนหนึ่งได้
อ่ะรถ
โต๊ะนั่งตรงกลางไหมหรือว่า
ตรงกลาง
บอกว่าถ้านั่งห้าคนโดนปรับอ่ะ
ต่อไปนั่งตรงกลางนี้
แต่ว่าเราก็แอบนั่งห้าคนเลยเนาะ
อ่ะเข้าไปเข้าไป
ห้าคนมันปรับเหรอ
อืม
แค่ว่าเหยียบเบรกไว้หน่อย
ปรับรวบ
เข้าไปเลยครับ
กูกลัวว่ะ
มันเล็กหรือทำตัวเล็กๆเขาไม่เห็นตัวกูหรอก
ไป สลับกันมากไป
มา
เดี๋ยวแกเอาขึ้นมา
หนึ่ง ขวาก่อน
แล้วก็กลัวอี
หนึ่ง
หนึ่ง
วีหนึ่ง
สอง
สองสามไม้ถือกล้อง
เออ
ไม้ถือกล้องไม้กล้อง
ไป
ไป
โอ้ย
โอ้ยรู้สึกหนักสวัสดีค่ะทุก
ไป
โอ้ย
คน
เออ
ลบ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 
โอ้ย ไปที่บันเดี๋ยวนี้ก็เห็นเขากลับ
เฮ้ยลงมาลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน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 
คนมาขับคือแก้มปะ
ใช่
ใครไม่หลบชนนะคะ
ไม่ชน
ใครไม่หลบชนนะคะ
ผู้ค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ enjoy enjoy ค่ะ
ไปค่ะ
เปิดโลกเขาไม่เห็นกู
Enjoy enjoy นะคะ
โอ้ยอยาก
คือ
โอ้ยอยากเข้ากรงสีน้ำเงินจังเลย
มึงเลย
เฮ้ย
มันหลุดอย่างนั้นอยู่แล้ว
แม่
มันทำไมได้บ้างอะ
ค่ะดาสวัสดีค่ะตอนนี้ค่ะก็กำลังแอบนั่ง
ไอยอดูของกู
ออกกำลังกายขาไง ต้องอย่าไปฝั่งนู้นอีกได้ไหม
เต็มแล้ว
ได้กูอยากเป็นคนบังคับอ่ะ แก้มอยากเป็นคนบังคับอ่ะแก้ม
ไม่
ไออีดอกตีกันละ
มัน
ล่าสุด
มันรู้สึกไม่มีอะไรทำในชีวิต
ไม่มีหรอ
เนี่ย
หุยสวยนะ
อันนี้ใครอ่ะ
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงมันดีนะเว้ยมัน
พี่คะพี่ใครคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ใครคะ
ใครคะ
อากิมานี่หน่อยได้ไหมคะ
ใครคะ
ใครอะ
Hello girl
ปั่นไปเลย
แผนของชีก็คือจะเข้าบ่อเสือ ก็คือตกเลยลงนี่ไง
ป๊อป
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยจังเลย
ป๊อป ป๊อปป๊อป
เหนื่อยอ่ะทำไงดี
ถ่ายพวกเขากันหน่อย
ทำไงดี
ถ่ายคลิปมาหน่อย
ถ่ายคลิปมา โอ้ยเบาๆ
อะไรอ่ะ กวางเหรอ เก้งลา
เบาๆหน่อยค่ะจะนอนเนาะอีอียุง
ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อียุงอียุง
บ๊ายบายนะคะ
ไปก่อนเลย
เหนื่อยมึงเหนื่อยอ่ะทำไงดี
เรียกเขามาช่วยเข็น
เหนื่อยไหม
อี
อุ้ยอุ้ยแก้ม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวระดับพี่ขับมอเตอร์ไซค์ยังไม่เป็น
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอ่อดิฉันนะคะก็ชื่อเอ่อน้องฮิซึนะคะก็จะพามาทัวร์เป็น
ทัวร์อ่ะ
สวนซูนะคะทุกคน
ค่ะ
สวนซูนะคะ is animal girl is
มึงปั่นไปปั่นมามันเริ่มเหนื่อยนะเว้ย
ประมาณ ล้านประมาณบิล billion กว่าสายพันธุ์นะคะ
เอางี้ไหม เอางี้ไหมเดีย
สลับ
ทุกคนก็
ไปช้าๆ
เดียถือดิไม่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 เดียถือ
เบรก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 
อ๋ออ่ะทุกคนอ่ะเพื่อนเราสลับอาเคนแล้วหนึ่ง
เอ้ามึงไม่ปั่นเหรอไม่ไม่ไม่ปั่นไหม
ไม่เอาไม่เอาปั่นเหนื่อย
ขอกินชะเวฟหน่อย
นั่น
อ่ะเดี๋ยวปั่นเอง
เอาไป อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โตโต
นี่นะคะทุกคนอ่ะ
ไม่หัก แต่ก็ได้
โอเคนะคะตอนนี้เรา เปลี่ยนโซเฟอร์นะคะ
ก็คือจากปั่นเป็นดันนะคะตอนนี้
โอ้ย
ใช่
โมโมโม
เฮ้ยน้ำใครอะปะโคใครอะ
มาก่อนหนึ่งสอง
น้ำโต
โย่
อ่า
อ่ะไป
ก็
ไปค่ะ
ก็มีก็มีกำลังอยู่ข้างหลังนะคะ ประมาณร้อยล้านกว่า
ไปไปไป
อ่
แรงม้า
อีกไหม
า
พี่ด้วย
แล้ว
พี่มาถีบหนูหน่อย
พี่ลากหนูไป
พี่คะถ้าถ้าเราเราต้อง ลงตรงไหนเนี่ย
อุ้ยมันเข็นรถเข็นใน
เราลาก ไม่ใช่เรา เลือกนะคะข้างหน้าเรานะคะ
โตเราต้องลงตอนไหนอ๋อก็ลงได้แล้ว
นี่
ชิว
สี่ละ
ทำไมไม่เหนื่อยเลย
สี่ละ
ชิวชิวๆง่ายๆสบายๆ
โอ้โห เร็วมาก
วาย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 
ต้องเข็นอีกไหม
คือมันไม่ร้อนกันเหรอ
ขึ้นมา
คืออันนี้คือเขากำลังทำโซนใหม่นะคะ
นี่นี่
คือเราหยุดกลางสี่แยกไม่ได้
คืออยากไปดูช้างอ่ะ
นี่ไงนี่ช้าง
ช้างแอฟริกา
โมเนียง
อันนี้น้ำใคร
น้ำขาว
กินได้ไหม
โมเนียง
กินได้อย่าหมดนะ
กาปิบาร่าตรงไปม่อนกาปิบาร่าตรงไป ใครมามาจะปั่นเหรอ
ไม่ไม่ปั่น
มาให้กูปั่น
นั้น
เบคอน
เพื่อนเราเดินไปนู่น
ไหน
โอ้
ทำไมครูหนูแดงผ่านมาอีกไหม
ครู นั่นจะพูดจริงพ่วงเชือกเถอะ พ่วงเชือกหนูเถอะ
คุณหนูไม่ไหวแล้ว
อ่านะคะ
ได้ไหม
โอ้
ข้างนี้
หนึ่งสองสาม ไปค่ะเราลงกันเป็นหนึ่งนะคะคือจักรยานเราอยู่ไหนไม่รู้
ก็คือขาคนละข้างค่ะตอนนี้
เออ ใช่นะคะตอนนี้เรากำลังเดินไปนะคะ
สามคนหลังอะเป็นหนึ่งอีอีข้างหน้าคือเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โตสนใจให้กูช่วยอีกข้างหนึ่งไหม
มา
ข้างหน้าเราคนเยอะมากเลยนะคะนู่น
คือได้อยู่
มีลูกชิ้นทอดนะคะมีร้านค้าแล้วก็
อืม
ฝั่งนู้นนะคะเป็น
สปอนเซอร์เข้าได้วิช้าง
ใช่
อ้าว
จักรยานสักคันหนึ่งป่ะ
สองสาวสาม
นี่อันนี้ใหญ่ยีราฟเหรอ
อันนี้
รับสมัครหมวกพนักงานหลายตำแหน่ง
เราต้องไปฝั่งนี้ปะ
เดี๋ยวไปอีก
สนใจติดต่อ มามามา
มาโจ คือจริงๆแล้วอยากไปฝั่งนี้นะ
มีมี มีให้อาหารจระเข้มีเลยเข้าเลยเข้าเลย
อันนี้คือเข้าได้เหรอ
เข้า
เข้าเลย
เราอะเข้าได้แต่ว่าปั่นไหวไหม
เขาจอดกันนะ
เข้าเลย
ไม่ไหวอะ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 
ไหวไหวเราเรามันเป็น
หมายถึงคนปั่นอ่ะอาจจะหนักเกินจนโซ่
คนปั่นอะอาจจะหนักเกินได้
อาจจะโซ่ขาดก็ได้นะ
เออ
เออ
อ้าวเฮียบอกอาจจะหนักเกินไม่ยังปั่นต่อ
เสื้อหลุดถอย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 
คือคือตอนนี้กลัวโซ่ขาด
ถอยถอยเถอะถอยเถอะ
ถอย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 
โอ๊ยถอยดิเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปดึงก่อนไปเนาะ
ถอยถอยถอย
อ่ะถอย
โย่โกโก้หน่อย
เอาโกโปรไปถอยค่ะถอยถอยสิ
อ๋อถอยอุ้ยระวัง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 คนฟ้าแตก
เอาเหรอ โอเคยัง
อะไร